ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูแมงกะพรุนนะครับ ที่คนในที่ทำผิดนะครับ ตัวจะค่อยๆจมไปในน้ำก็คือการพอเราเอาก้มหน้าลงไปปุ๊บเราเอาลมออกทางปากนะครับลมออกทางปาก ตัวมันก็จะไม่ลอยมันจะค่อยๆจมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เอาอากาศเหมือนกันนะครับเอาอากาศทางปากสูดอากาศเข้า ให้เยอะที่สุดนะครับก้มหน้าลงไปนะครับ แล้ว เราจะให้เราสังเกตว่าใครที่เอาลมจากปากมันจะมีฟองออกด้านข้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองฮึบ ฮึบ เห็นไหมครับถ้าเราเอาลมออกจากปากปุ๊บนะครับ ตัวเราจะค่อยๆจมลงไปนะครับ ตัวมันจะไม่ลอยขึ้นมานะครับ เข้าใจนะครับ โอเคครับ